นี่สุกไปแล้วหม้อหนึ่ง สบายดีป้าลุงงามๆ
สบายดีป่าลุง
มาเด้อป้าลุงมากินอันสุกี้เด้อ
เออคุณเอาหนูบ่ทันได้ใส่อิหยังในหม้อ
ที่มานั่งพี่เจ้านะ
เด้อป่าลุงกินสุกี้
บ่ทันได้ใส่อิหยังในหม้อ
เออเอามาคนมาน้ำนะ เออเดี๋ยวกูสิไปปรุงเองดอกอันนั้นนะ สุกเรียบร้อยพี่น้องกินโลดตากิน หมูที่เหลือก็ให้พ่อน้องแคนหั่นไว้ตากแห้งให้เขา
สวัสดีปะลุง
หมู3 โล ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทางกรุงเทพ
ร้านก็
กับทางเมืองนอก
ป่าลุง
หมูสดๆได้ค่ะกะค่ะ
ครั้งนี้ก็ได้หับแล้วก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ
น้องแคนบ่อยู่ น้องแคนเมือบ้าน ไข่นะย่างอยู่แล้ววะแพงตัวนั้น เอิ่ม
ยอมไปกิน
มากินโลดไหมน้องแคน มานั่งกินน้ำเศร้าเอื้อยพี่
สวัสดีค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นฝ่ายดูแลเด็กๆ
ลุย
ลุยค่ะ
ตัวใดมันเผ็ดนะน้ำจิ้มนะ
ตัวนี้ไม่เผ็ด
หนูตัวในทงยางเลยซะ
มีทุกอย่างนะแล้ว
บอที่เอามานะ
นี่
เออเหลือเท่านั้นเนาะ กิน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  ต้มอีกหม้อหนึ่ง สองหม้อ อันนั้นมันเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด โอ้รวยเลยน้องแพตตี้
ปลาลุงกินน้ำเลยแม่ลูก
น้องแคนบ่ได้มากิน โอ้ยสมน้ำหนามันเลยเนาะ มันยังเมื่อบ้านเลยเนาะ ติดบ้านเมื่อบ้านนะก็บ่อยากออกมา อยู่เป็นอาทิตย์
โอ้ยเราจะได้ขบวนน้ำอ้ายนะประจักษ์ ได้ขบวนอยู่น้ำอ้ายนะประจักษ์
เออเทลงหาเลยเบาะเทลงโลดอันขวดตัวนี้กะจนน้ำแข็งมันสิละลาย
เทใส่น้ำแข็งเลย
เออไว้ให้เด็กหน่อยกินจัดไปเรื่อย ตัวหมอนั่นกินพูน
เอาเติมเติมลูกหลานเติม
แม่เลี้ยง
ย่าปลาลุงแม่ลูกย่า
เทโคกลงอีกเลย
กินหมูกระทะนำหลานเด้อป้าลุงเบิดสุขุสุคนทั้งลุงบอยพ่อเพิ่นเป็นสะพานบุญให้หลานมานี่กา
แซ่บ
เพิ่นได้ มาเลี้ยงหลานแล้วป้าลุง วันนี้ก็จัด
ชุดใหญ่เลยค่ะ
ชุดใหญ่เลยป้าลุง
สองหม้อไปเลย
สองหม้อ
เลย
หม้อเดียวไม่พอ
หลานก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงที่ฝากเงินมาให้หลานก็ให้อยู่ดีมีแฮง
อืม
ให้สุขภาพเข้มแข็งเงินทองกำลังไหลเทมาหาหมู่เจ้าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อป้าลุงให้เงินทองเต็มกระเป๋าสุมื้อสุวันเด้อป้าลุงให้ป้าลุงร่ำรวยร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ หลานก็ได้แต่อวยพรให้ป้าลุงหลานก็ได้
กินกินกิน
เด้อ
กินบ่เบิดกินอยู่นี่
เออ
กินหนู ยัดใส่ยัดใส่
<laughs> มึงก็ว่าเป็นตาย้านแท้อีเอื้อย มื้อวานนี่มันไห้มันร้องมึงบ่มาเบิ่งแหน่
พูดเห็นมานะ
มันหิว
เติมอยู่โรงงานนี่ท่านบ่พออยู่เลย โอ้ยอันนั้นก็โซดกินเองบ่อันนั้นนะ
แม่
เอ้ย
เอาหนู คันมึงบ่ทันกินมึงมาจับกล้องนี่ กูสิเบิ่งหม้อนี่ จำนี่แหละจำนี่แหละไปปรุง เออ เชา
สวัสดีอีกรอบด้วยครับพี่น้องค่ะสวัสดีน้องก่อน
แป้งนัวลงก่อนนะพี่น้อง อุ๊ยกายหมอ
ลงค่ะ
โอ๊ย เลือดมันกายหมอ
น้ำปลา
ปลา
ยังบ่พอใส่อีก <laughs> ต่อไปก็คือ
รสแซ่บอันนี้ เอาจองมาให้กูด่วน
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย
เยื่อย จองข้างหลังมือย่างไปโลด กล่องไปนำเลย
หมุนกล่องมานำพี่น้องเอาจอง
อืมเพื่อนอะไรบ้าง
โอ๊ยเปื้อนแล้วว่าซั่น
อย่ามามา
น่าจะเสร็จแล้ว
แอนตี้เอาไข่ไม่ลงเลยนะ
เอาไข่มาก่อนดู
ป้าตัวหมอสุดท้ายมันก็ปลดเขาดอกกระเดียดไปเถอะ
โอ๊ย
สาวเอื้อย
มันหม้อน้อยแล้วมันบางหรือเปล่ามันป่นไว
เออมันเกิดอีหยังขึ้น
มันย้านบ่ทันหั้นนะย้านเขากินบ่อันเบิดไวหั้นนะ
อืม
จัดไปสิสองฟอง
ไปนั่งกินต่อ โอ้ หม้อนี่แหละสิแซ่บซะเอื้อยเอ้ย
ทุกอย่างลงอยู่ในหม้อตัวนี้เบิดพี่น้องเอ้ย รวบๆๆๆ ใส่เลย
โดยเฉพาะกาบไข่บ่ แหน่ แหน่ไข่หาย
อย่าเลย อย่าดอกคุณอาเอ้ย เสริมวิตามินค่ะ
อ้าว กาบไข่เที่ยวตะลงได้เลย บ่ค่อยเห็นมาบ่อยเห็นกับข้าวบ่พี่น้อง บ่ค่อยเห็นแล้วมีคนเห็นเอง
คุณอาดำค่ะ บ่ได้ตัดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ซ้ำสิยาวเส้นตัวนี้
สิตัดมันเฮ็ดหยังอีกเอื้อ
ตอนนั้นหนูตัดเด้คุณอาเอ้ย
สิตัดมันเฮ็ดหยัง หือ
เอาแบบดูดอันคาว่าเลยบ่ ดูดๆๆๆๆ เข้าเลย อุ๊ย ตายละ
แบบทีเดียว
<laughs> บ่อยากคิดสภาพ
หมูได้บัด หมูหม้อหัว
มากใส่ ผัดมากใส่หม้อหัวพี่น้อง
สาวเอื้อย หั่นหมูลงไปประมาณโลกว่า
ประมาณโลกว่า โล
ปลาโตบัดมาเบิ่งหม้อหัวกึ่งปึ่งอยู่ น้ำหมักมึงบ่อยู่ติเอื้อยเอ้ย มึงดูผู้
<laughs> ส่องเห็นกันอยู่บ่พี่น้อง
ซูมที่เลข 3 นะ เห็นอยู่
ปาด <laughs> นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละหม้อก็ได้ <laughs> โอ้ย จะได้กินแล้วหม้อสอง
แน่นอน
หมูสุกก็ถือว่าปรุงได้พี่น้อง แล้วก็มาซิมกับบ่แซ่บกับปรุงเพิ่มค่ะ
มา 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 พอน้องแคนแล้วเลย กินนำกัน
ปลามาหั่นก่อน อันนั้นมันเราจะหั่นต่อ คั่นว่าก็ได้
ใส่นี้ไว้ ตากแดดพังนะ
พี่เอามาทางพี่ ยกมาทางพี่ มันจะรักษาง่าย
หวาดเสียว
หวาดเสียวนำเจ้าน่ะ เพราะว่า อ้าย กินบ่แซ่บกินบ่นัวได้เทื่อแต่ไร
จะได้แต่ผักบ่หลาย ก็สั่งดอกก็บ่ค่อยกินผักดอก
ซิมพี่น้อง ทางนี้ก็ อ๋อ เติมแม่ลูกหลา เติมแม่นะ มันเบิดนะ เติมแม่ ตักให้พ่อบัดนี้ พี่น้องเอ้ย ค่ะ เติมอย่างสั้นนะหนู หันมาทางนี้อีกครับพี่น้องค่ะ
ยังหันมาอยู่เนาะ สาวเอื้อยนี่
เอาคุณอายังไม่พอหรอคะ
อุตส่าห์แบบลี้นะ สาวเอื้อยคือเฮ็ดจังซี่ สาวเอื้อยนี่เนาะ ไปหันมายังได้กล้อง
หม้อสุดท้ายพี่น้องจ้า มีหยังฮุบใส่ มีหยังฮุบใส่
เอาแมวเอา
โอ้โฮ
น้ำมันอยู่หม้อนี่เด้อเพราะว่าหม้อนั่นน่ะหมู
หม้อนี้ก็มี
อัน
โซลาตักเอาแต่ตอน
บ่อันหม้อนั่นน่ะมันอันนะหูมันหัว
มันรั่วออก
แม่น
น้ำนัวน่ะอยู่หม้อนี้เบิดค่ะ เอา
สุกเรียบร้อยแล้วสาวเอื้อย
เด้อปะลุงกินสุกี้น้ำร้านเด้อฝีมือลุงบอยมันนี่ก็
แซ่บแน่นอน
เอื้อยปะลุง
โดย
บอกโลด
แล้วก็อร่อยพร้อมปะลุงเบิดสุผู้สุคนทั้งลุงพร้อมแล้วก็ทั้งเจ้าเอื้อยพร้อมกินน้ำร้านเด้อแม่น
ไปไปตัก <coughs> ยับเข่าไปติ
นะข่าวพัติจะนั่งคัดสมาธิลูก
ยับเข่าอีก นั่งตะหมอบงามๆยับเข่า
เนาะ แซ่บเลยปะลุง
เอาง่ายหนกเนี่ย เดี๋ยวนะเอาบ่ เอาบ่
กินลูกละ
ตกขาดตะลีมือนี่ ข้าแต่ไฟก็เป็นใจ
โดย
คือมื้อก่อนน่ะ โอ๊ย
กินทางหน้า
นัดไปเอาที่เขาปะ เอาสิกินกับเขา
ไปไหม
แซ่บแห้งอะไร
ไปเอา ไปเอาติ๊บข้าวมาลูกหล่ะ
กินกับข้าวและน้ำจิ้มก็มี
นั่งตรงนี้ลูก
โดย
นี่มาแม่เอาให้นี่
พี่น้องเอ้ย คันสิเทใส่กันมันก็ หม้อนี่ผัดรั่วหั้นนะ
เอาตั้งไว้ลูกตั้งไว้มันสิเหี่ย
ก็เลย ตักสองหม้อให้มันอุ่นๆใส่กัน
เอามันสิเหี่ย
ย่างไว้น้องแนน
อ้าวลูกหลานคำแพง
ของเรา
เติมอีก
อืม
แพตตี้เบิดจานหนึ่งแล้วนะคะพี่น้องค่ะ มาจานมาสิเติมให้นี่
เอา
เอาจานมา
จะไปกินอย่างดูเดือดแท้แพตตี้
เอางั้นดูนา เอา
เสียดายแทนน้องแคนนะคะ น้องแคนไม่มีวาสนาปากค่ะ
<laughs> ต้อง sorry ด้วยนะฮะ
แล้วลูกพอแล้วเนี่ยลูกเรานี่
ต้อง sorry ด้วยนะคะ นะพี่น้องเอ้ยค่ะสิได้กินกับบ่ได้กิน ปากด้วย
มันติดบ้านแล้ว
โดย
ไปเห็นเด็กน้อยไปเห็นเขาเล่นโทรศัพท์แล้วก็ส่องอยู่หั้นแหล้วบัดนี้ บ่อยากมา แต่เก่ามันสิเมือใกล้บ้าน
โดย
สุขที่สุด
เอ้า
ได้กินแล้ว
จัดไปติบข้าวมาเรียบร้อย
โดย
ของแก้มท่านกินข้าว
บ่พอสั่งเพิ่มได้เด้อตัก
น้ำจิ้มสีเขียวมันเป็นอะไร
มันเป็นสีเขียวออกสีส้ม
นี่นะนี่ตักให้นะแม่แพตตี้นี่
ได้
นี่เติมเลย
แพตตี้เอาไปนะแม่จานนะ
หนูแน่จับแล้วลูกขวดสิไหลออกแล้วลูก
อ๋อนั่นๆๆตัวนั้นลูกหลานคำแพง เอาเส้นไปใส่เบิด
ก็บ่ค่อยกินเส้น โอ้ย แน่ลงแหละ ก็ซ่างมันดอก แซ่บบ่
เอ้า น้องนัน
แซ่บบ่แพตตี้
เอาไปน้องนันเด้อตัวนี้
เอาวางลงก่อนแก้วนะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะคุณป้า บ๊ายบาย
ขอบคุณ
หลายๆ เด้อคุณป้า
ที่หยัง
ที่สุกี้
ที่ซื้อสุกี้ โอ้ย เออ คุณป้าว่ะ ขอให้มีความสุขมากๆ นะครับ คุณพี่ทั้งสองคน เออ คุณพี่ทั้งสองคน คุณพี่แล้วก็เจ๊ ขอบคุณมากครับผม เหลือเงินอยู่ 2,000 เดี๋ยววันหลังก่อน
ย่าปะลุงนะ
ย่าปะลุงนะแม่ลูก
วันหลังซะก่อนจั่งสิซื้อ
ย่าปะลุง
กับข้าวมาทีละเล็กทีละน้อย
ขอบคุณหลายๆ เด้อปะลุง
ขอบคุณหลายๆ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบใจสาวเอื้อย
ขอบใจทั้งสาวเอื้อยพร้อม แล้วก็ลุงพร้อม
ทั้งสาวเอื้อยพร้อม แล้วก็ทั้งลุงพร้อม
เออ ไปกิน ลุย